อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะในเบรกที่ 3 ของรายการของเรานะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะนี่เลยนะฮะ กระชายขาวตาบีจีนะคะตอนนี้คนป่วยกันเยอะโควิดก็ยังมีอยู่นะคะเพราะว่าลูกหลานที่บ้านก็ป่วยกันแล้วเป็นโควิดกันหลายคนเลยทีเดียวนะคะก็ต้องกินเมนเทนไว้นะคุณผู้ชมไม่ได้รักษาโควิดนะคะแต่ช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนอกจากกระชายขาวที่จะดูดซึมได้ 100% และไม่ทิ้งสารตกค้างแล้วด้วยเนี่ยยังมีสารสกัดจากมะขามป้อมนะคะซึ่งมีวิตามินซีที่สูงมากเลยทีเดียวนะฮะบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตา BG นะคะ1กระปุก290นะคะวันนี้นะคะถ้าเกิดคุณจะซื้อ5กระปุกราคาเต็มอยู่ที่ 1,450 บาทไม่ขายเด้อขายเพียง 1,000 บาทถ้วนนะคะสนใจหยิบโทรศัพท์สั่งนะคะอย่านั่งช้ากันอยู่ค่ะเดี๋ยวของหมดเหมือนยาสีฟันแล้วคุณจะมานั่งกรี๊ดกราดกันนะคะ 090-089-9996 090-089-9996 นะคะไลน์แอดสุขภาพดีนะคะ อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงกันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมนะคะเขาบอกว่า อะไรอ่ะสารไอเขาบอกว่าเหตุผล <laughs> ชุดแอนโทเนีย ต้องชื่อว่าเทวสตรีศรีอโยธยาลงชิงมิสยูนิเวิร์สนะคะ 2023 ในการประกวดนางงามจักรวาลนะคะที่สร้างความฮือฮาหลาย ๆ ครั้งในบ้านเรานี่ก็อันดับหนึ่งต้น ๆ ของโลกนะน่าจะเท่า ๆกับโคลัมเบียนะ ถ้าเกิดดูสถิติของการชนะเลิศชุดประจำชาติเนี่ยอันดับต้นๆเลยนะคะอันดับคืออันดับต้นๆแต่ว่ามันมีต้นๆหลายประเทศที่ได้ชุดประจำชาติเท่ากับเราก็จะมีโคลัมเบียถ้าเกิดพี่เต๋าจำไม่ผิดนะ ในการประกวดนางงามทุกครั้งสิ่งที่สร้างความ เขาบอกว่าทำให้เป็นแฟนนางงามนี่นะคะเขาบอกว่า เรียกว่าซึมซับนั่นก็คือซอฟต์พาวเวอร์นำไปเป็นอะไรอะนำเสนอความเป็นชาติไปสู่สายตาชาวโลก อีกอันหนึ่งก็คือชุดประจำชาตินั่นเองซึ่งชุดไทยเนี่ยเป็นชุดที่ดังมากนะคะ ชุดไทยเป็นชุดที่หลายประเทศเขาจับตามองนะคะ นั่นก็คือนะคะการถูกจับตามองทุกปีล่าสุดนะคะทางด้าน Miss Universe Thailand ก็ได้มีการเปิดตัวนะคะชุดประจำชาตินะคะเทวสตรีศรีอโยธยา คือชุดประจำชาติไทยที่แอนโทเนียโพซิลเนี่ยจะใส่อวดบนเวที Miss Universe นะคะในกรุงซาซาวาลอเอลซาวาลอนะคะโดยฝีมือการออกแบบในครั้งนี้นะคะรังสรรค์โดยนะคะ กมลอะไรอะ กมลรถเหรอ พูนพิรมนะคะจากห้องเสื้อทรงเสน่ห์ ผ้าลายนะคะแล้วก็คนที่สอนให้ทำก็คือน้องลูกสาวดิฉันเองนางลูกสาวแชมเปญเนี่ยนะคะแชมเปญนี่เขาทำชุดให้หลายเวทีนะคะและชุดเขาสวยมากนะคะสำหรับแรงบันดาลใจของชุดนะคะเทวสตรีศรีอโยธยามาจากรูปปั้นสำริดนะคะ พระธรณี และเครื่องทรงพระพุทธรูปนะคะทรงสมัยอยุธยาตัวโครงชุดทำด้วยดิ้นนะคะ สอดลวดนะคะประดับด้วยหินธรรมชาติแท้นะคะสอดโครงกับหลักธรณีวิทยาผ้าลายนะคะอย่าง เขียนลวดลายในยุคนั้นอย่างในยุคนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะคะคือเอาแบบว่าตามรูปเลยนะคะแต่ว่าแค่ปิดหน้าอกนิดนึงเพราะว่า ในยุคโบราณเขาไม่มีบรานะคะ เขาบอกว่าก็เป็นอะไรที่มันสวยงามแล้วก็ให้ชื่อว่านะเทวสตรีศรีอยุธยานะคะนะคะก็ต้องน่าจะทำนานอยู่นะเพราะว่าต้องประดับหินลงไปเนี่ยนะคะ ในผมในศีรษะนะคะแล้วก็ตามลำตัวทั้งหมดเลยนะคะพอชุดนี้ออกมาเสร็จปั๊บนี่ก็มีบางประเทศก็เข้ามาเคลมเลยนะครับคุณผู้ชมนะคะกูก็งงเหมือนกันว่าอยุธยาตอนนั้นเนี่ย มันเป็นอยุธยานะแล้วก็รูปปั้นนี่ก็มาสมัยจากอยุธยาแล้วยังมาเคลมกันอีกนะคุณผู้ชมนะคะก็ถือว่าเป็นชุดที่สวยอลังการแล้วก็สร้างความลึกลับให้กับชุดอันนี้ด้วยนะคะดูแล้วเนี่ยเดินออกมาเสร็จปั๊บรู้เลยว่ามาจากประเทศไทยดูแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยรู้เลยว่าต้องเป็นผู้หญิงไทยใส่ดูแล้วรู้เลยว่าชุดอันนี้เนี่ยมีความวิจิตรอลังการแล้วก็มีความลึกลับของชุดแฝงอยู่ในชุดนี้อย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะแอนโทเนียยังคงเป็นอันดับหนึ่งของโพลอยู่แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย <coughs> ในเว็บพนันเนี่ยนะคะรู้สึกว่าแอนโทเนียร่วงมาเป็นอันดับ2เม็กซิโกเรื่องขึ้นมาเป็นที่1นะคะแต่ไม่ต้องห่วงเม็กซิโกเพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe นะคะ 2023 นะคะซึ่งตอนนี้สำนักโพลก็กระหน่ำนะครับทำผลโพลออกมานะคะว่าใครเนี่ยจะได้เข้ารอบแล้วก็ใครเนี่ยคะจะได้ขึ้นโพลอันดับหนึ่งนะคะล่าสุดนะ International Poll หรือ Interpol นะคะก็ได้ทำโพลออกมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะคะโดยจะมีสาวงามนี่นะคุณผู้ชมนะคะนี่เลยไม่ว่าจะเป็นซิมบับเวนะคะไล่ตั้งแต่ข้างล่างก่อนนะคะซิมบับเวนะคะฮอนดูรัสนะคะชิลีนะคะเปรูคอสตาริกามึงเล่นเอาลาตินกับแอฟริกเอาลาตินไปทั้งแผงเลยนะคะเอลซาวาดอร์นะคะ USA โดนแกงไปแล้ว2วันนะคะแกงเทโพกับแกงเขียวหวานนะคะโคลัมเบียนะคะอินเดียเธอก็เอาความเป็นกระเทยเข้ามาได้นะคะออสเตรเลียนะคะบราซิลเซาท์แอฟริกาเวเนซุเอลาโดมินิกันรีพับลิกและเพื่อนบ้านใกล้เคียงของเรานะคะเพื่อนปิ่นนะคะแล้วก็มากันที่ top 5 เลยแล้วกันนะคะ top 5 ข้างบนนะคะก็จะมีนิคารากัวแต่หลังๆเก็บตัวแล้วคุณป้าเริ่มฉายแววออนป้าจัดจำหน่ายนะคะโปรโตริโกก็เก็บตัวก็สวยขึ้นสวยขึ้นนะคะฝรั่งเศสภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะกระท่อนกระแท่นมากนะคะเม็กซิโก รอดูชุดว่ายน้ำก่อนนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษไม่ต้องพูดถึงพูดไม่ได้ค่ะนะคะ และอันดับหนึ่งก็คือแอนโทเนียโพซิลภาษาอังกฤษพูดได้แล้วแถมพูดสเปนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะมันจะเป็นไปตามโพลขอให้เป็นไปตามโพลนะ เรารอมา 30 กว่าปีแล้วนะสำหรับเรื่องพวกนี้นะคะนางงามจักรวาลนี่นะคะ ได้มงสักทีมงสามมาแน่นอนถ้าเป็นแอนโทเนียโพซิลนะคะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโพลนะคะ แต่ก็มีโพลหลายประเทศนะคะ ที่เอาประเทศตัวเองขึ้นอันดับหนึ่งก็ไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ดูไฟไม่ได้ดูอากาศไม่ได้ดูลมนะคะ เอาขึ้นอันดับหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีใครไปกดนะคะ แต่โพลนี้เขาเรียกว่าอินเตอร์โพลนะคะไทยแลนด์มาเป็นอันดับหนึ่งสาธุขอให้มงสามมาประเทศไทยอย่างแน่นอน1,000,000%นะคะและดิฉันมั่นใจว่าแอนโทเนียทำได้อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน แต่ก่อนจะพักกันไปต้องขอขอบคุณนะฮะกระชายขาวตา BG กระชายขาวดูดซึมได้แบบ 100%ไม่ทิ้งสารตกค้างบำรุงสุขภาพ maintain สุขภาพของคุณให้แข็งแรง และใส่สารสกัดอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือสารสกัดจากมะขามป้อมซึ่งมีวิตามินซีสูงนะคะบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอด้วยกระชายขาวตา BG นะคะ 1 กระปุก 290 นะคะ ซื้อ 5 ราคาเต็มอยู่ที่ 1,450 ไม่ขายเราขายเพียง 1,000 บาทถ้วน สนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 090-089-9996 นะคะต้องกระชายขาวตา BG พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ